สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำเพชรรีวิวอีกแล้วนะคะใน EP ที่ 53 นะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวบ้านพี่สาวนะคะ ที่จังหวัดพะเยานะคะ บ้านงิ้วนะคะ ตำบลบ้านสางนะคะอำเภอเมืองนะคะไปค่ะวันนี้ไปดูความ enjoy นะฮะ กับบรรยากาศดื่มด่ำแห่งความแบบไทยบ้านเนาะนะ ก็มีแบบว่า ทำนู่นทำนี่กันนะคะ แล้วก็ enjoy ร้องเพลงคาราโอเกะกันนะคะ นี่ค่ะพี่สาวก็ล้างอาหารนะคะ วันนี้เรามีทะเลกันด้วยนะคะ แล้วก็เจเจนะคะนี่ค่ะยำถั่วพูนะคะโอ้โหนี่ค่ะ ดิฉันก็จัดเต็มนะคะกับการทำน้ำจิ้มนะคะแล้วก็ทำกับแกล้มต่างๆนะ เพื่อค่ำคืนที่ happy แล้วก็ enjoy สำหรับคืนนี้นะคะนี่ค่ะยำถั่วพูเราได้เริ่มละเจมีนะคะ แกก็ตำอาหารเป็นครั้งแรกนะคะนานๆจะเห็นแกทำทีนะคะมาค่ะฉันก็ปอกมะนาวนะคะ หั่นหมูนะคะนะคะ มีความย่างหมูนะคะ ได้หมดนะช่วยพี่ผู้ชายนะ หรือว่าพี่อาร์ตนะคะน้ำจิ้มสุดแซ่บของเราก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบเจอกับบรรยากาศค่ำคืนของคืนนี้กันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวบ้านสวนนะคะ บ้านสวนเนาะ บ้านสวนบ้านพี่สาวนะที่รู้จักกันนะคะ กับ พี่อาร์ชเนาะกับพี่ก้อยนะคะ วันนี้เราอยู่บ้านสวนนี้บ้านเขานะคืนนี้เราจะนอนบ้านหลังนี้บ้านเขาสวยมากเลยนะ เห็นไหมนี่ให้ดูมุมหน้ากันรถฉันก็จอดตรงนี้นะคะบ้านของแกนะ นี่หวานๆเก๋ๆโอ้ยนี่ มีไอซูโม่ด้วยนะคะหมาอะไรไม่รู้หน้าเล็กตัวใหญ่งงมาก ซูโม่ลูก เนี่ยมาดูบรรยากาศข้างในค่ะ เห็นไหม สวยมากเห็นไหมมีแต่ทุ่งนาแบบโอ้โรดนา นี่ฉันก็เอาคาราโอเกะคาราใจมาจอยนะก็แบบ นี่มีบ่อปลานะคะตกปลาได้เก๋ๆเห็นไหม สวยนะคะวิวบรรยากาศดีช่วงนี้ก็ประมาณ 4-5 โมง ค่อยๆเดินไปเนาะ ไม่รีบไม่รีบนะคะนี่ บรรยากาศดีมากทุ่งข้าว นึกว่านี่ค่ะเจ๊ก้อยคนสวยนะคะ
เดี๋ยวไปเอาหมามาก่อน
ไปเอาหมาก่อน นะ นี่ก็จะเดินผ่านสแรมนะฮะ จะเดินผ่านทุ่งหญ้าสวนนา สวย
ร้านต่อใครไปได้อะเนาะ
อันนี้ค่ะอันนี้ไอ้อาสุดหล่อนะเจ้าอันก็
ครับ
นะเจ้า หวานใจไข่หมู หวานใจเจ๊ก้อย ขวัญใจเจ๊ก้อยแต่ขวัญใจที่ไหนได้หมู นี่ สวยแต่หนาเนี่ยโอ้ยถ่ายรูปสวยแน่ๆเลยอ่ะ นี่ นี่กับพี่ ไปด้วยเห็นไหม สวยนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ที่เก็บของชุมชนอะไรอย่างต่างๆของเปิ้ลนะเปิ้ลอู้มาให้ฟังเนาะ นี่ค่ะ นี่โอ้ยทุ่งนานี่แบบ สองข้างทางนี่ยาวสุดลูกหูลูกตา เก๋ๆนะคะ สวยนะ บรรยากาศดี วันนี้เราจะมีปาร์ตี้ที่นี่เบาๆนะคะ อ้ายเปิ้นว่าใช้เสียงได้ตามสบาย เพราะไม่มีบ้านคนเท่าไหร่เนาะ ห่างไกลผู้คนนะ แต่สวยจริงๆนะ เห็นไหม สุดลูกหูลูกตาเลย ตรงนี้ ปี้ ตรงนี้เขาฮ้องดอยหยังก่อ ดอยหน่อแม่นก่อ เพราะอะหยังต้องฮ้องว่าดอยนอก อ๋อ มันจะเป็นนอกขึ้นจุกปุกขั้นหน่อยใช่ไหมเนาะ ก็เลยฮ้องดอยนอก อ๋อ สูง
เดินก็ว่า ปากันมาเดินก็ได้เหรอ
ดอยหน่อนี่นะ ขึ้นไปตังบนได้กะ โอ้ มีกวางแต่กะ เอาไปเลี้ยงกวางเฮ้ย เนาะ เลี้ยงป๋าเลี้ยงกวาง แล้วอันนี้ก็คือใส่ดักป๋าไว้บ่ได้ เอ๊ะ มันก็ได้พ่องก่อนี่
ได้กะ
น้ำลึกก่อ
2 เมตร
ฮะ
บ่ลึก
2 เมตร
ครับ
เขาอ้ายเปิ้นนะ กำลัง นัวครัวอยู่ ยั่วๆ สวยนะ บรรยากาศมัน วันนี้เรามีสปอนเป็น บส. เนาะ สปอน มีนี่ นี่ก็ไส้ มีครัว นี่ เดี๋ยวมาตำ ได้รากผักชี เลิศๆ ย่างหมู
ง่ายๆ มีสกิล
เป็นคนดังแหละ
เป็นคนดัง
อ้ายเปิ้นเป็นคนดังนะจ๊ะ บ่ธรรมดา <laughs> รู้จักเหรอ
เออ เราคนดัง
เออ อ้ายอาร์ตสุดหล่อคนดัง อันนี้ย่ำได้ก่อเนี่ย ก้นลงปุ้นก่ะ
บ่ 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 บ่
แล้วจุกระเทยมาล่มลงนี่นะคะ
ได้คอนเทนต์เลย
จะมาลงน้ำปุ้นนะคะหนู น่ะ
หมัก
ล้างแล้วเดี๋ยวเพื่อจะไปหมักละ มา นี่ค่ะ นี่ไอ้เต๊ะสุดหล่อนะเจ้า อยู่ด้วยกันวันนี้ สี่ ห้า ต่อ ต่อตุ้ยตาม อันนี้พี่มินคนสวยนะเจ้า วันนี้บ่ได้ติดตามสามีไปแอ่ว ก็เลยมาแอ่วด้วยกัน
คนทั้งเลยคุยแล้ว
อ๋อ เลิกแล้วมันก็โอเคเว้ยเว้ย
นี่ละ ไปเลยเนาะ
เออ เป็นโสดเนาะ เป็นสาวโสด
นั่นบ่ไปละ แต่เอาสาวมานอน
ไป ได้ขอตัวไปเตรียมครัวก่อน ครัวซักแห้งอยู่เลยก็ยังมีน่ะ ตลกเบอร์ มันลดราคาตั๋ว
อันนี้ก็นี่ก็นอนได้แล้วนี่ พ่อผมได้พ่อนอนไหน นอนในบ้านนะครับ
ครัวจะได้ครัวซักแห้ง
มันมีกี่ห้องนะ
นี่
มีห้องต่ำครัวเจ้า
มีห้องหนึ่งห้อง
นี่ดูโต๊ะกินข้าว
เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มความอร่อยก่อน
โอ้โห เพิ่มความอร่อย อะไรอะ
พี่ก้อย เพิ่มความอร่อยก่อน
เออ ใส่นม ใส่นมเยอะ
ๆ ใส่เข้าไปอีก
อูมามิ ดูบรรยากาศก่อน ไทยบ้านสุดๆ
เลิศอ่ะ
ฟิน
เที่ยวนะ
บรรยากาศฟินเวอร์ฟินเลย อ่ะ เหงื่อออกคักๆ นี่
เจ๊หลอดเอา
เพิ่งจะเก็บตอนนี้ ไปเก็บตอนที่หลับแล้วนะ
แม่น จะปวดสะดุ้งตื่นนะ
ตี 2 กว่า
ซี่โครงกับเนื้อนะ วันนี้เราเป็นคนออส กินเนื้อ เนื้อหยัง
เนื้อวากิว
บ่ใจ้วากิว เนี่ย งัวบ้านเนี่ย
งัวไทย สัญชาติออส
สัญชาติออส ออสอะหยัง ออสแอด ออสแอด ออสแอดเนี่ย
ฟ้าแลบ ฟ้าแลบแป๊บๆ มันจะ
ได้ละ
นี่เราตำอะไร
มันจะหอม อ้ายใส่นี่
ต้องเอา
นี่คือเม็ดหอมน้อย
ลวกก่อน
กระเทียม
หอมกรุบ มีถุงก่อ
มือเปิ้ลนี่กะ
จะจับจิ๊น จะจับจิ๊นจับเนื้อต้องใส่ถุง
บ่ อันนี้จะได้
เออ
โอเค เดี๋ยวไปดูตอนปิ้งอีกทีนึง
นิ่มสิครับ แม่น เดินไปสวกในห้องน้ำสองรอบ ก็มาถ่ายใหม่ก็ได้
เร็วไปแล้วก็แป๋งเยี่ยวเหมือนเปิ้นเยี่ยว
นี่นะครับ
ยืนเยี่ยวแข่งข้างตั๋ว
เอาแลก เอาแลกกันนั่นเลย
ก็ล่าสุดไปดอยเหรอ อีนี่ยืนเยี่ยวแข่งข้างเลยเจ้า เอ๊ะ กลัวผีมาเข้าห้องน้ำอ่ะ มันเป็นอย่างยืนเยี่ยวข้างอี
ตาย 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 ตาย
อย่าไปไหน อย่าไปหาโถ เอ้ย อย่าไปหาหมอไปอะ
นี่หอยนะครับ ของทะเล ของทะเล อันนี้ครูจัดสรรของทะเล อันนี้อะไร ล้างอะไรอยู่
ปลาดอลลี่ ปลาแพงกาเซีย
ดอลลี่กะ เจ้าของพื้นที่ว่าไงครับ กำลังล้างอะไรอยู่
ยำถั่วพู
ยำถั่วพู
ใส่กุ้ง
ดูปลาดอลลี่คือปลาสวายนี่นะ นั่นก็
อันนี้พระเอกของเราครับ
มาโถก็พระเอก
บักปู บักปู
พระเอกของสีดำเห็นนะรอเฮีย ตั้งเกาลังไหมนี่
ไหน
นั่น
ไม่จ้า
อ๋อ
ซื้อตะกี้นี่จ้ะ
ถังนี่นะ
ที่เหลืออยู่ไหน
แล้วเขากินกันจะเมื่อเลยครับ เมื่อฝาเลยครับ นี่เลยครับ เขาเฮียงเลยครับ
เอาเมื่อเลยเนาะ
ฉันนี่กะ วันก่อนอ่ะ วันแรกอ่ะ หมูบขำร้านฮะเหรอ เชิด ที่นอนใหม่ แกที่ไหน
หมูบขำร้านต้องเล่นนั่นเลยเนาะ
อ๋อเหรอ ก็ไปจกขลำนายกตองฮะเหรอ
เออ
เมาบ่เมาบ่เจออย่างละ
นี่ อันนี้ทำอะไรครับ
บอกเขาต้องบอกกันก่อน
ซอยถั่วพลู เพื่อจะ
ยำถั่วพูจ้า
ชื่อหายละ
อะไรอ่ะ
กาชาดา
อร่อยเหมือนกันไม่เป็นไร แต่ใส่เยอะๆ
ทำไมอ่ะ เป็นยังไง
กาชาดาบะลำ
แต่ชาดามันบ่หวาน ต้องเอาอันนี้อยู่บนโต๊ะ
อายิโนโมโตะเท่านั้น
เดี๋ยวค่อยมีผ้าก่อน
นี่ไหน อ๋อ ผ้ารอง
ลูกสีนี่เต้ ลูกไข่เต้ ลูกสีแดงนะ
นี่นะครับ
มึงทายกูทำกับข้าวกะ 10 จาน กูเนี่ยเตียหนึ่งนี่นะ
เออ นี่แหละเป็นบุญ
นี่แหละ เป็นบุญต๋า
เข้าละ
ป้าเป็นอยู่นะ
ว่าเดี๋ยวสักกำบ่มบ่มเนี่ยใดน่ะ
อันไปยิ้มมันจะไปพัดอย่างก็อันนั้นคืออย่างนะ
นี่
พัดขนมเส้น
โห สกิลแม่บ้านเลเวล 1 ของเปิ้น ตอนนี้วันนี้ได้อัพเป็นเลเวล 3 แล้ว
แหม ไข่ทอดกูก็ผ่านอยู่นะจ๊ะ
<laughs> ไข่ทอดลำอยู่มึง ล้างกันเลยครับ มองเหมือนผีปอบเลยอะ
ซิ่งจี เอาไปย่างเนาะ ลำเนาะ
นี่มักขนาดเลยเสี่ยงจีนี่นะ อู้
มัก เอามัก มักไผมักมัน นี่ เลิศ
ของโปรช
เดี๋ยวสักกำฉันเอาไปย่างนะ มันจะแย่งฉันกินละ หยุด นี่มี
ตอนมาย่างนะ สับสับ
มีหอยทะรงทะเลตัวน่ะเนี่ย ของแพง
เลิศ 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 เดี๋ยว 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 เป็นแปลกๆ นะ
สักกำมะนาวไหลลงมือยาวเลยนะคะ
เออ มะนาวตกปื้นเลย หั่นสัก หั่นสามก็ได้
หั่นสาม
ให้มันวางบนแตะได้
นี่แหละ
นั่นแหละ แล้วก็วางคืนบนแตะเลย
ตั๋วมาหั่นเหรอ
ก็เปิ้นเป็นคนหั่น
เนื้อแข็ง
มาละ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสองแบบ สามแบบ เข้าวางก่อน วางเนี่ยก่อนเนอะ อันนี้มีถั่วตัด อ๋อ
คนดังเฮากำลังปิ้งจิ๊นอยู่นะครับตอนนี้ สีสันงามขนาด มีคนเฝ้าตวยนี่
อันบ่ล้างแค่น่ะเขียงนี่
บรรยากาศเริ่มมืดละ
เดี๋ยวซอยชิ้นแล้วอ่ะ
โ
อ้ ขอโทษ
ที่ไหน
ยุงเหรอ
โอ้ มิน
อะหยัง เป็นหยัง
ขี้มิน
อันนี้เจียวตัวไหน
บ่ใจ้ของ
นี่ว่าตัวนี้ซื้อนี่
ถูกโปร ถูกโปรมาเลย ตั๊กแตนยองยอ
สดชื่น
รายการนี้ 18 บวก แต่ถ้าคนอายุต่ำกว่า 18 บวกเสือกดูก็จ้างแม่มึงเต๊อะ บอกให้แม่มึงสอน
<laughs> สักกำคลิปบิน
ให้แม่มึงสอนค่ะ
มือซอย
มือซอย
ผักกาด
เอาเก้าอี้มานั่งด้วยเหรอ
มาแหละ
หัวจะเปิ้งก็
เปิ้ง เปิ้ง
ก้นจะลุก ก้นลุก เดี๋ยวไปยกเก้าอี้มา
ลืมเช็ดชู่ก่ะ
ผ้าเช็ดมือเอาก่ะ
ยังหันเร็วกว่าเรา
นี่เดี๋ยวยำถั่วพูนะครับ ตอนนี้
พร้อมคืน แต่พร้อมเด้าได้ก่อ ถ้าบ่พร้อมคืนอะ เนี่ย
พอละบ่ หลายปีแล้วนะ
Enjoy แล้วไม่พอ นี่ โอ้ เต็มเลย ไหลอัตโนมัติ ไอ้คนดังยังนัวอยู่ฮะ จิ๊นย่าง เสี้ยงจี โอ้ เหมาะขนาดนะ เนี่ย บรรยากาศยามค่ำคืนของกวางอะ เพลงหยังอะ เพลงหยังอะ คุ้นจังเลย อ๋อ เพลงดวงใจ แต่ฉันบ่มีละดวงใจ ดวงใจ
ลองดูเลย
มันกระตุกดี เน็ตน่าจะกระตึกกระตึกอะ สวัสดีทุกคนในยามเช้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันต่ออีกเบาๆนะ ตอนนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศยามเช้าของที่บ้านนะคะ พี่ก้อยนะ ตอนนี้เรากำลังเก็บของกันเนาะ นะคะ นี่ค่ะ ดูดิ บรรยากาศยามเช้าทุ่งนานะคะ เขียวขจี เอิงเอย บรรยากาศดีแต่ก็ร้อนมากค่ะ บ่อน้ำยามเช้า มาเย็นไปหน่อย เฮ้ย สวยนะฮะ ป้อกิ๋นข้าวแล้วกาเจ้า <laughs> เอาเลยเจ้านะ บ่กิ๋นเจ๊าเหมือนกั๋น ฮะ สักกำนะ เดี๋ยวไปกิ๋นข้าวกับพี่ก้อยค่ะ เจ้า อันนี้พ่อพี่ก้อยนะคะ ฮะ บ่ได้ปิ๊กแล้วค่ะ ถ้าจะลวดเลยค่ะ แม่น เดี๋ยวน้องมาเอาถังนี่ เจ้า บ่เป๋นหยังค่ะ เดี๋ยวยกไปก็ได้ป้อ บ่หนักเจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ ตามสบาย
ถ่ายบรรยากาศก่อน งามงามบ้าน
เปิดนั่นละ ทิ้งไว้
เจ้า นี่ค่ะ ยามเช้านะ ค่ะป้อ สวยแต๊ บรรยากาศมันดีขนาดเลย เจ้า นี่นะคะ นี่ค่ะ มีบ่อปรงบ่อปลา เอยๆ ใดๆ นะ สวยเก๋อ่ะ คืนเขาก็ปาร์ตี้กันตรงนี้เนาะ โอ้ย บรรยากาศดีนะ โอ้ แดนแยง อันนั้นจะเป็นดอยหน่อนะเจ้านะ เนาะ ดอยหน่อนะ สามารถอันเดินได้นะคะ โอเคค่ะ โอ้ย ย้อนแสงว่าวันนี้เราก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ว่าทริปหน้าเราจะไปเอนจอยกันที่ไหน แต่ตอนนี้แดดฟาดตา โอ้ย ไม่ได้ละ เจอกันเจ้า บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้กดไลค์ ใช่ กดแชร์ ชอบมากๆ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ